เนาะสำหรับตัวนี้รหัส 9054 ค่ะ 9054 งาน 3 พับใบยาวค่ะคุณพี่ งานหนัง CCO คุณพี่ ป้ายแบรนด์ Peridot นะคะ เป็นงาน Signature นะคะสำหรับตัวนี้เนาะ9054 ราคาป้ายของเขาค่ะ 1,680 บาท ราคา CF คือ 1,190 บาทนะคะ 1190 สำหรับตัวนี้เป็นงานหนัง CCO เนื้อเงา ใครที่ชอบความหรูหราเรียบลื่นนะคะ เอาตัวนี้ได้เลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยปกติแล้วถ้าเกิดคุณพี่ใช้หนังแก้ว หนังแก้วเนี่ยเนื้อของเขาเนี่ยมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือติดลายนิ้วมือง่าย แต่ถ้าเป็นงานหนัง CCO เนื้อเขาจะไม่เงา อาจจะไม่เงาเท่าหนังแก้ว แต่ว่ายังได้ลุคที่แบบดูหรูหราแล้วก็ข้อดีของเขาคือไม่ติดรอยนิ้วมือค่ะคุณพี่ เวลาคุณพี่ใช้งานระหว่างวันคุณพี่จะไม่ต้องคอยเช็ดปัดขัดถูเขานะคะ ลายนิ้วมือจะไม่ติดกระเป๋านั่นเองสำหรับตัวนี้ค่ะ ฐานกระเป๋าของเขาจะอยู่ที่ 7 นิ้วครึ่งนะคะ ความสูงค่ะ อยู่ที่4 นิ้วเต็มค่ะ 7 ครึ่งคูณ 4 โลโก้ของเขาจะเป็นโลโก้ Peridot Signature แบบนี้เลย 1,190 มีกล่องมีป้ายแบรนด์ถุงผ้าให้เรียบร้อยสำหรับตัวนี้เป็นงาน 3 พับนะคะ เปิดมาชั้นบนสุดด้านบนตรงนี้จะใส่การ์ดได้ 4 ใบตามด้วยช่องล้วงพนัง 1 ช่อง ด้านล่างตรงนี้ก่อนจะมีช่องล้วงพนัง 2 ช่องนะปึ๊บปึ๊บแบบนี้เลยกางออกมาค่ะด้านล่างใส่การ์ดได้เพิ่มอีกนะคะ ตรงนี้ใส่การ์ดเพิ่มได้อีก 4 ใบ 4 4 และ 6 นะคะ ใส่การ์ดได้ทั้งสิ้น 14 ใบนะคะ 14 ใบ ช่องใส่ธนบัตรจะอยู่ตรงกลางตรงนี้เลย ใส่แบงค์พันได้เต็มความยาวเนาะ ตามด้วยช่องใส่เหรียญค่ะ จะเป็นช่องซิปที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ เป็นช่องซิปที่ใส่เหรียญนะ ด้านในบุด้วยผ้าซับในสีเข้มเอาไว้ให้นะคะ จะได้ ไม่เลอะง่ายสำหรับตัวนี้ป้าย 1,680 บาทค่ะ ราคา CF คือ 1190 นะคะ ช่องพนังอะไรต่างๆ ครบถ้วนค่ะคุณพี่สำหรับตัวนี้เป็นงานออกแนวเรียบหรูผู้บริหารค่ะคุณพี่ 1,190 บาท 9054 คุณพี่ท่านใดที่จะซื้อของขวัญให้กับคนพิเศษเนาะตัวนี้ซื้อได้เลย มันงานเหมือนตัวงานขึ้นห้างแน่นอน ดูเหมือนงานแพงแน่นอนนะคะ คุณพี่ซื้อไปในราคา 1190 เท่านั้นสำหรับตัวนี้ 9054 ดำค่ะคุณพี่ 9054 แทนค่ะแทนใช้งานด้านใน สีล้วนทั้งใบ 9054 ค่ะ ตามด้วยแดงค่ะคุณพี่ 9054 แดงนะคะ ผ้าซับในเป็นงานผ้าสีพิงโกนะคะ เป็นผ้าสีพิงโก มีซิปใส่เหรียญให้เรียบร้อย 9054 ตาลค่ะ ตัวนี้คือสีตาล และสีสุดท้ายค่ะ 9054 ม่วงค่ะ คุณพี่ม่วงนะคะ